ใกล้วาเลนไทน์แล้วนะคะ วันนี้กุ้งก็เลยมาทำแพนเค้กนะคะ ใส่วิปครีมหนาๆจุกๆแบบนี้นะคะ โรยหน้าด้วยสตรอเบอรี่นะคะ ให้เข้ากับเทศกาล เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เนยสดชนิดเค็มนะคะ ประมาณ 20 กรัมเอาไปละลายนะคะ หรือจะใส่ไมโครเวฟก็ได้นะคะ พักไว้ก่อนนะ ทีนี้ใช้นมข้นจืดตรานกเหยี่ยวนะคะ 100 กรัม วนิลา 1 ฝา พักไปก่อนนะคะ เราจะใช้ไข่ไก่เบอร์ 3 2 ฟอง น้ำตาลทราย 100 กรัม คนตะล่อมให้เข้ากัน แล้วก็เอานมสดใส่ไปเลยค่ะ ที่เราเตรียมไว้ตะกี้นะคะ น้ำมันรำข้าว 3 ช้อนโต๊ะ คนตะล่อมตะล่อมทุกสิ่งอย่างให้เข้ากัน เนยสดละลายใส่เข้าไปเลยจ้ะ ทุกสิ่งอย่างคนให้เข้ากันเลยนะ แล้วเราจะร่อนแป้งเค้กนะคะ 150 กรัม วันนี้ใช้แป้งเค้กตราพัดโบกนะคะ ผงฟู 1 ช้อนชา ร่อนรวมกันเลยนะคะ แล้วก็ คนให้หมดผงแป้งนะจ๊ะ พอหมดผงแป้งแล้วนะคะ กุ้งรู้สึกว่ามันยังไม่เนียน กุ้งก็เลยเอามากอง1รอบนะคะ แล้วก็เราก็ยีผ่านตะแกรงค่ะ เนื้อแพนเค้กของเราจะได้เนียนๆนะคะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ จะปิดฝาหรือใส่ถุงก็ได้นะคะ ไม่ให้เขาโดนลมพักไว้แช่ตู้เย็นนะคะ ช่องธรรมดาพักไว้ประมาณ 20 นาที ระหว่างเรารอแป้งนะคะ เราก็มาตีวิปปิ้งครีมกันเลยนะคะ ใช้วิปปิ้งครีม 300 กรัมนะคะ ก็ตีเลยค่ะ ตีด้วยความเร็วสูงสุดจนกระทั่งกระตั้งยอดนะคะ พอเขาตั้งยอดแบบนี้กุ้งจะใส่น้ำตาลไอซิ่งไปประมาณ 1 ช้อนชา เพื่อแบบว่าให้เขาอยู่ตัวดี ให้เขาอยู่ทรงดีอะค่ะ แล้วก็ตีจนเขาตั้งยอดแข็งเลยนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะ อันนี้กุ้งจะมาเตรียมใส่ถุงบีบกันเลยนะคะ จะใช้หัวบีบอันไหนก็ได้ตามใจชอบเท่าที่มีเลยนะคะ แล้วก็จะมาใส่ถุงบีบเตรียมไว้เพื่อที่จะบีบ ใส่ตัวแพนเค้กนะ อันนี้พอเราได้แบบนี้ปุ๊บกุ้งก็จะเอาไปแช่ตู้เย็นเขาไว้ก่อนนะคะ เผื่อแบบบ้านใครร้อนนะคะ เดี๋ยวมันจะละลายนะคะ ทีนี้พอพักแป้งได้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ กุ้งจะมาผสมสีเป็นสีชมพูนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เข้ากับเทศกาลวาเลนไทน์เนาะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ขวดบีบกันเลยนะคะ ถ้าบ้านใครไม่มีขวดบีบกุ้งก็ใส่ถุงแกงเลยค่ะ เดี๋ยวเอามาตัดตูดนะคะ มันจะได้เอาไปหยอดในกระทะง่ายๆนะคะ แล้วก็ตั้งไฟให้กระทะร้อนๆนะคะ ทาน้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไฟกลางค่อนอ่อนเลยนะคะ ตัวเอง ไฟกลางค่อนอ่อน แล้วก็บีบไปนะคะ พอเขาเป็นรูๆฟองอากาศแบบนี้เราก็กลับได้เลยค่ะ อย่าเผลอนะ แป๊บเดียวเองใช้เวลาประมาณทั้งสองด้านเนี่ยไม่ประมาณ1นาทีอะค่ะนะคะก็ทำไปจนหมดเลยนะคะ พอทำไปจนหมดเสร็จปุ๊บเนี่ยก็บีบไปค่ะ พอเขาเป็นฟองอากาศ ปุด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 ออกมาเรากลับด้านเลยจ้ะนะคะ ทำแบบนี้นะคะจนหมดเลย เราจะได้เนื้อแพนเค้กที่นุ่มๆหอมๆเนยนะคะ แล้วพอทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาบีบวิปปิ้งครีมเลยค่ะ บีบมากบีบน้อย แล้วเราเอาจะมาแต่งเป็นอะไรตามใจชอบเลยนะคะ จะเป็นสตรอเบอรี่คุกกี้โอริโอตามใจชอบเลยค่ะ ให้เป็นของขวัญของฝากนะคะ อร่อยเด็กๆชอบมากนะคะ เมนูนี้นะคะ วิปปิ้งครีมจุกๆเลยจ้ะ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ลองทำกันดูค่ะ ง่ายมากเลยเนาะ กุ้งเห็นร้านสะดวกซื้อก็มีนะคะ มีขายนะ ทำเป็นชิ้นแบบใส่กล่องแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ วิธีตีวิปปิ้งครีมให้ขึ้นดีนะคะ เอาทุกสิ่งอย่างไปแช่ตู้เย็นให้เย็นเจี๊ยบให้เย็นจัดนะคะ มันจะขึ้นแป๊บเดียวขึ้นเลยตีวิปปิ้งครีมเนาะ